อยู่เป็นเพื่อนคุณตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรฟรี
ณัฐชยาศรีวัง
หนึ่งหกสี่สี่ และการรับฟังผ่านช่องทางออนไลน์ on air on mobile สวพ FM เก้าหนึ่ง สามร้อยหกสิบห้า วัน เพื่อการให้
FM เก้าหนึ่ง Trafficpro
Catch the Rush Hour Power F M ninety-one Trafficpro.
FM เก้าหนึ่ง Trafficpro เจาะจุดแจม
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีคุณนพรัตน์ครับ
สวัสดีพี่ตั้มวิรยุทธ์ครับผม
วันนี้ก็มาทำหน้าที่แทนคุณเจนจันลา
ใช่
อ่า
วันนี้มาตรงคอนเซ็ปต์
<laughs> เจนต้องจันลานะเจนไม่จันลา
เจน จันลา อืมไม่ครับวันนี้น่าจะแบบสบายๆด้วย
อืม
อ่า
แต่ก็ทำไปเล่นไปนะในเมืองนะคุณผู้ฟังไม่ใช่ในเมืองเข้าเมืองสิ
เข้าเมืองใช่
เป็นสิบกิโล
อ๋อจริงๆพี่ตั้มวันนี้
อย่างอมิตรภาพล่อไปเกือบสามสิบ เกือบสามสิบกิโลอ่ะ
คือผมก็ไม่คิด คือจริง ๆ คือไม่ได้คิดว่าจะไหลไปเยอะ หมายถึงว่าเดินทางกลับเยอะ
เออ ครับ
เราก็เออสามวันนี้คิดว่าคงรอบรอบนี้คงไม่เท่าไหร่
อ่า
เอออาจจะเป็นในช่วงเทศกาลซะมากกว่าแต่จริงๆไม่ใช่วันนี้เยอะมาก
ครับ
เพราะว่าทั้งฝั่งของสายเหนือ
อืม
เอเชีย
อืม
สายอีสานก็คือมิตรภาพรวมไปถึงทางสายมาจากทางตะวันตกก็คือมาจากทางสุพรรณ
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ก็แน่นเหมือนกันนะ
เออ
ก็อย่างที่พี่ตั้มบอกไปคือมันยังติดอยู่ก็คือมิตรภาพ ตอนนี้คือผมว่ามันจะเทไปเพราะว่า ตอนช่วงพี่นันน่ะ ก็ยังเห็นไกลๆอยู่ก็คือช่วงท้ายๆจะอยู่แถวๆนนสูงบ้างแต่ทีเนี้ยคือมาเทกันที่
ครับ ครับ
ตรงทางลง เอ็ม หก ตรงปากช่องเพื่อจะตรงเข้าไปทางมวกเหล็กสระบุรี
อื ม ครับ
นะครับ ก็ยังทำให้ท้ายถามว่าแน่นไหมก็ยังอบอุ่นอยู่นะฮะก็ยังอยู่แถวลำตะคองอยู่นะครับ
เออ เอาคือถ้าแบบว่าอันดับหนึ่งเลยนะก็เส้นมิตรภาพแต่ไม่ใช่ว่าเส้นอื่นไม่ติดนะตะวันออกระยงระยองเข้ามาก็แน่น
ครับ อืม ครับ แน่นๆครับพี่
สายเอเชียบางบัวทองสุพรรณนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วก็เส้นพระรามสองก็จะติดสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนฝนตกด้วยคุณผู้ฟัง
ใช่ ใช่ครับผมนะฮะ
นะครับแล้วก็จะมีน้ำเอ่อๆด้วยอะไรประมาณนี้แหละอ่ะ
ก็ ถ้าดูเรื่องของกลุ่มฝนเพิ่มเติมนะฮะสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจากศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร
มา ครับ อือฮึ
กลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่ในเขตพระนครดุสิตปกคลุมฝั่งพระนครชั้นใน
ครับ อ่า อ่าฮะ
ด้านตะวันออกแล้วก็ตอนบนตอนนี้เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือฝนสูงสุดอยู่ที่เขตบางแค
ครับ
อันนี้เฉพาะในฝั่งของ
อืม
กรุงเทพนะฮะและปริมณฑลแต่ถ้าไปดูภาพรวมผมว่าน่าจะกระจายในหลายจุดนะฮะใช่ครับพี่ตามครับผม
ครับ อ๋อ ซึ่งแต่ละภาคฝนทางเหนืออีสานนี่ก็จะบอกไม่เท่าไหร่ก็กลางๆนะภาคเหนือฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคุณผู้ฟังพยากรณ์อากาศถึงพรุ่งนี้เลยเนาะ
ครับ ครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นลงมานี่แบบเยอะเลยภาคกลางภาคตะวันออก
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้อ่าวไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ครับ
อันดามัน หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
กรุงเทพปริมณฑล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
อืม
ยังเยอะอยู่
ก็ยังเยอะอยู่นะฮะแล้วก็ถ้าดูช่วงค่ำเนี่ยต้องดูจากเรดาร์แล้วกัน
โอ้ ครับ
นอกจากกทมปริมณฑลก็ตอนนี้ถ้านอกเมืองออกไปก็จะมีนครปฐมคือแถบกำแพงแสน
อ่า ครับ
สุพรรณบุรีก็มีนะตอนนี้กระจายอยู่แล้วก็ยังมีแถวแถวกาญจนบุรีส่วนฝั่งตะวันออกเองเนี่ย
อ่า
ถ้าดูตอนนี้ก็จะมีแก่งคอยสระบุรีนะครับแล้วก็ยังมีอ่างทองลพบุรีอยุธยา
ครับ อ่าฮะ ครับ
ทางระยองก็มีชลบุรีก็มาเช่นเดียวกันครับพี่ตั้ม
อืมอืม
นะฮะครับผม
มีคำอ่าคำถามเลยนะฮะ
อ่าครับ
คุณเจตบ้านไร่ทักทายกันมาสวัสดีครับคุณตั้มคุณตั้มครูคดเขาจะไปบ้านนาแก่งคอย
ครับผม ครับ
รถติดไหมอะครับ
คูคตบ้านนาแก่งคอยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเลยนะเดี๋ยวขอ
สวนสวนออกไปก็ไม่น่าเท่าไหร่ไหม
ถ้าถ้าเป็นบ้านนาแก่งคอยสวนออกไปอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่นะพี่ตั้ม
อ่า
ถ้าฝั่งฝั่งทางเนี้ยโอเคแต่ถ้าถามว่าเป็นถนนเมนหลักเองเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ลำลูกกาเนี่ยดูแล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่อาจจะมีรถมากก็แถวแถวช่วงประมาณคลองสองคลองสาม
อืม เหรอ
อ่ารังสิตนครนายกเองก็จะเป็นช่วงแถวจากคลองหนึ่งคลองสองคลองสามไป
อือฮึ
ส่วนเส้นบ้านนาแก่งคอยดูแล้วโอเค
อ่า
ไม่มีปัญหา
อ่าแต่ไม่รู้ฝนแต่น่าจะมีฝนนะเพราะว่าโซนตะวันออกของกทมนี่ฝนกลุ่มฝนคลุมหมดเลย
นะครับใช่ ใช่
นะฮะกรุงเทพไม่ใช่เป็นเขตนะเอาเป็นว่ากรุงเทพโซนตะวันออกกับทางเหนือเนี่ย
ครับ ครับ
กลุ่มฝนคลุมหมดเลย
อืม
อือฮึคุณนาราคุณฤทธิ์นรงค์สวัสดีครับตั้มเล็กพี่ตั้มเล็กกับพี่ตั้มใหญ่จันไม่ลา
ครับพี่ตาม
ก็ไม่ได้ลาจะใครจะเป็นอย่างจิตวิสุทธ์ล่ะจะมาลากันทุกวันจันทร์ล่ะเราก็ไม่ใช่ขนาดนั้นไง
ครับ
คุณมดสวัสดีค่ะคุณตั้มวิรยุทธ์คุณตั้มนพรัตน์ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะ
คุณธีรรักษ์ก็บอกว่าเฝ้าวันนี้นะ วันนี้คุณตั้มเออเอออาคุณตั้มจะกล้าขยี้ไหมมาดูกันคุณธีรรักษ์บอกมา
ผมไม่ค่อยขยี้
ไม่เข้าหมายถึงพี่
อ๋อเหรอฮะ
อืมก็เคยพูดไปหลายครั้งแล้ว
ครับ
ไม่กล้าว่าเตะเอา วิ่งทุกวันวันสามสี่ชั่วโมงวิ่งกันยังไงวะวันนี้ยังวิ่งอยู่ไหม
ก็วิ่งดิ
ทุกวันเลยนะ
เออ ไม่ไม่ไม่หนักทุกวันก็จะมีแบบ
อ่า
หนักวันเว้นวันจะมีพักบ้างก็มีต้องมีพัก
อ๋อ เออไม่ไหวนะกล้ามเนื้อมันทำงานมันมันไม่มีเวลาให้กล้ามเนื้อได้ซ่อมแซมอะเนาะ
คือเอาจริงๆคือเราเราถักออกกำลังกายหนักๆทุกวันไม่ได้
อืม
ร่างกาย สภาพร่างกายเรามันปรับตัวไม่ทัน
คือแทนที่จะเป็นผลดีกลับไม่ดีเพราะว่ามันมันเยอะไป
ถูกต้อง ต้องมีวันพัก
อ่า
นพรัตน์ไม่หนักเกินไปก็ก็
ใช่อ่านพรัตน์ไม่หนักเกินไปนะฮะเออ
ใช่ไม่ไม่วิ่งหนักเกินไปก็มียังมียังมีซ้อมอยู่ก็ยังมีวิ่ง
ไม่หนักเกินไปนะฮะ เออ นี่ไง
หนักสลับเบาบ้าง
ไม่กล้ามันเตะเอาทำไงอ่ะ
<laughs>
เราก็ไม่เคยออกกำลังกายแล้วไปสู้อะไรมันได้อะเราสู้มันไม่ได้ไง
นะฮะ อืม
คุณนภาพรสวัสดีค่ะฝนตกเหมือนกันแถวพัฒนาการเจ็ดสิบสี่
<chuckles> ครับ โอ้ครับผม
แล้วก็คุณภัคพลคุณไกรวัฒน์ทักทายคุณภัคพล
ครับ
พี่ๆครับอยู่เซ็นทรัลอยุธยาเลยเขาจะไปเดอะมอลล์บางกะปิ
ครับ
ควรจะเดินเล่นก่อนไหมครับรถติดไหมครับ
เซ็นทรัลอยุธยา
เออแต้นนะสั่งเส้นเข้าเมืองมีไหม
เอเชียเหรอเอาเอาเอเชียก่อนแล้วกันเอเชียตอนนี้ผมยังเหนื่อยอ่ะ
อืม เออ อือฮึ
เออเหนื่อยในโซนอยุธยาเนี่ยพี่ตั้มเพราะว่าดูแล้วยังยังไม่ดีตั้งแต่ตรง เอ่อพื้นที่บางปะหันตรงสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีเนี่ยตรงเข้ามาทางต่างระดับบางปะอินเนี่ยคือรถมันยังแน่นเข้ามาที่ต่างระดับบางปะอินอยู่นะฮะ
ไม่แต่ว่านิดนึงนะคุณคุณภัคพลนะ
อ่าฮะ
เอางี้เชื่อว่าวันนี้ทั้งคืน รถมันเติมทั้งคืน
ก็ยังเติมเรื่อยๆ
ใช่ไหม
แต่แต่ทีเนี้ยอาจจะไม่เต็มขนาดแบบทั้งคืนแบบนั้นผมว่ามันอาจจะมี
เหรอแบบแบบเหมือนตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าเป็นช่วงระยะเนี่ยผมว่ามันมันยังแน่นอยู่แต่ว่าถ้าสองสามทุ่มขึ้นไปก็อาจจะคลายดีกว่านี้
อืม อ่าเอาเหรอ
เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้พื้นที่มันมีฝนตกด้วยรถก็ไม่ใช้ใช้ความเร็วมากไม่ได้
เออใช่ ใช่
ทีนี้ต่างระดับบางปินดูตั้งแต่ช่วงบ่ายมาจนถึงช่วงเนี้ยคือมันก็ยังแน่นอย่างต่อเนื่องถามมีเหตุไหมก็ไม่มีเหตุ
ครับ อืม อืม
คือแน่นมา รถที่จะสวนออกไปคือคือจากบางปะอินไปทางสามโคกไปทางลาดหลุมแก้ว
ครับ อืม
มันจะมีปัญหาก็คือช่วงจะไปตรงสะพานข้ามทางรถไฟเชียงรากตรงเนี้ยแน่นแน่นก็ส่วนหนึ่งก็ถามว่ากระทบไหมกระทบเพราะว่ารถที่วิ่งมาจากทาง
อืม อืม
วังน้อย
อืม
จะข้ามไปทางฝั่งนี้ก็มีปัญหาเหมือนกัน
อืม
นะฮะก็ก็ยังแน่นอยู่ครับ
อืมคุณมดตกกลางคืนจะมีฝนไหมคะ
ครับพี่ตั้ม กลางคืน
ตอนนี้ก็มีแล้วคุณมดแล้วก็น่าจะยาวอ่ะ
ผมว่าน่าจะฉ่ำชุ่มฉ่ำอ่ะอืม
เอ อ เพราะว่าดูจากแอปแล้วเนี่ยกทมก็มีตกพรำไปเรื่อยเลย
ครับ
นะครับ
อืม
คุณตั้มวียุทธไม่กล้าแซวคุณตั้มนพรัตน์ค่ะนี่มาตอบแทนให้
แซวได้
เป็นฝ่ายประสานคอมเมนต์
แหม <laughs>
ก็แค่คนขับแท็กซี่บอกว่านวลจันทร์ตกแค่นิดเดียวเองโถนะฮะ
ครับ นะ
คุณมดละยาวไหมคะไม่ยาวค่ะนะฮะคุณศรีนินสวัสดีครับพี่ตั้มชอลิ้วเฮียงตั้มสวพเดวิดเจียงไปดูมิสแกนรอบชุดประจำชาติเปล่าอะครับเชียร์
ครับ
อะไรนะกดชเบลกดชเบลเหรอ
โกชเบล
ใช่ไหม
ใช่โกชเบลสรันรัตน์
กดชเบล สวัสดีคุณนพจาพนมสองจาพนมสอง
อ่ะครับสวัสดีคุณคุณศรีนิน
เออคุณศรีนินก็ชอบตั้งฉายานะ
อ่า
จาพนมสองด้วย
เออ
ฝนตกงามวงวานนะครับหน้าห้างมากรถมากเลยนะฮะอ่าประมาณนี้
ครับ อือฮึ ครับผมโอเคขอบคุณมาก
แล้วก็อะไรฮะเนี่ย
ดิท่าน
คุณคุณคุณก็แค่คนขับแท็กซี่
อ่าคุณแค่คนขับแท็กซี่อันนี้เห็นบอกว่าพี่ตั้มถามพี่จินนี่ได้งานที่ใหม่แล้วเหรอครับ
ก็ทำงานเอาสังคมอ่ะไม่ก็ดูไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ พร้อมที่จะถูกเขาไล่ออกเสมออะไรเงี้ย
อะไรอย่างนั้นนะฮะคุณจูนบอกว่าดอนเมืองตกหนัก
อืม
ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีคุณอ้ำบอกว่าราชพฤกษ์บางกรวยตกหนักค่ะ
ลมแรงด้วยขอบคุณครับ นั่นไงฝนมาก็ลืมล่ามตอนนี้ไปถึงฝั่งธนแล้ว
ขอบคุณมาก อืม
นะจากคลุมฝั่งพระนครตอนบนตอนตะวันโซนตะวันออก
ใช่
ตอนบนอะไรประมาณนี้แหละ
ครับ
ตอนนี้ก็พาไปทางนั้นแล้ว
ก็กระจายไปเยอะแล้วนะฮะก็ดูภาพรวมก็หลายจุดยังมีปัญหาอยู่นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวดูเราดูตรงฝั่งมิตรภาพ
อ่า อ่าฮะ ครับ อืม
ฝั่งเอเชียไปแล้วเดี๋ยวดูอีกจุดหนึ่งเพราะว่าคือ หลายท่านก็เดินทางกันอยู่แหละมอเตอร์เวย์
ครับ
พัทยาชลบุรี
อือฮึ
ถามว่าท้อไหมก็ผมว่าหลายจุดก็ยังแน่นอยู่นะ
ขอตอบเลยว่ามากเนี่ย
ยังยัง
เออเป็นพี่เบิร์ดเลย
ยังมีอยู่เพราะว่าก็
อือฮึ
ก็มีพลชลบุรีก็จะมีฝนตกอยู่ก่อนหน้านี้เหมือนกันแต่ถ้าดูการเดินทางอะครับพี่ตั้มก็ตอนนี้จะมีแน่นๆก็คือแถวแถวช่วงกมเจ็ดสิบแปด
ครับ อืม ครับ
นะครับชุดหนึ่งแล้วก็ไปแน่นจุดพักรถบางปะกง
ครับ
ท้ายเนี่ยอยู่ใกล้ๆแถวแถวทางไป อมตะนคร
อืม
แน่นอยู่
นะ
นะฮะอันนี้ก็แน่นอยู่นะครับแล้วก็ตรงหน้าด่านลาดกระบังมีชะลอตัวทีนี้เข้าออกตรงช่วงระหว่างต่างระดับทับช้างกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยอันนี้เข้าออกหนาแน่นทั้งสองฝั่งเลย
เออ อือฮึ อ่ะ
เพราะว่ามอเตอร์เวย์เองก็ฝนตกครับตรงโซนนี้
เพชรเกษมห้าสิบบางแคคุณไวพจน์บอกก็ตกแล้ว
อ่า
ครึ้มแล้วตกแล้วเพิ่งเริ่มเริ่มเพิ่งเริ่มเริ่มในเมื่อสักสิบนาทีที่แล้วนะ
ครับ อืม
ลาดกระบังน้ำยังเอ่อถนนอยู่ฟังเป็นชั่วโมงแล้วนะฮะก่อนหน้านั้นฝนมันตกหนักแถวลาดกระบังกิ่งแก้ว
ใช่ ถูก อืม
ความสูงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซน
ครับ
รถผ่านได้เกาะขวาไว้นะครับเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่พยายามสูบกันน่าดูแต่มันก็มีมาเติมเรื่อยๆ
ก็ก็ยังมีปัญหาอยู่ครับพี่ตั้มเพราะว่ารถอ่ะโอเคถ้าเป็นด้านขาเข้ามาเนี่ย
อืมครับ ครับ
ท้ายก็ยังอยู่ตรงช่วงแยกรักอ่าแยกกิ่งแก้ว
อ่า
กิ่งแก้วลาดกระบังก็คือยังมีปัญหาแหละแล้วก็ทางฝั่งของร่มเกล้าเองถามว่ามีปัญหาไหมก็
ครับ อืม
ฝั่งที่จะแน่นๆเนี่ยถ้าว่าเป็นฝั่งจากทางกิ่งแก้วที่จะออกไป
ครับ
ทางลาดกระบังเนี่ยแหละอันนี้จะมีปัญหานะเส้นทางร่มเกล้า
อืม คุณรัชยาตลาดพลูเดอะมอลล์ท่าพระบอกตกหนักเลย
ครับ
ซึ่งเมื่อสักพักเนี่ยทีมเราคุณแจนชื่ออะไรนะเจนแจน
อ่า พี่แจนพี่แจน
อาแจนอ่าเขาก็ส่งภาพมารัชดาท่าพระ
ครับ ครับ
ยานแม่มาคลุมแบบเมื่อ
อันนี้เลย
ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะ
ภาพข้างบนเลย
ตอนนี้มาเออตอนนี้มาแล้วอ่าฮะ
ใช่ ครับ
รถเยอะจริงๆหยุดยาวสามวันพหลโยธินบางปะอินสะสมสิบสี่กิโลสิบสี่กิโลคุณผู้ฟังท้ายเกือบถึงตลาดวังน้อยเมืองใหม่
ครับ อ่าฮะ
จากทางทีมส่งเข้ามานะส่งภาพเข้ามานะคุณผู้ฟัง
ครับ อืมครับ
หนาแน่นเหลือเกิน
ใช่ครับผมก็
อืม
อ่ะดูจากรอบนอกเราขยับไปดูรอบในบ้างถึงแม้วันหยุดแต่ก็
อือฮึ
รถติดนะ
อืมกิจกรรมไหม
ก็มีเอ่อจะมีที่
โน้ตอุดมหมดยังไม่แน่ใจเพราะว่าคือลานจอดรถเอ่อเพื่อเขาเริ่มมันพุธอ่าใช่ที่สยามพารากอน
ไม่แน่ใจนะฮะ ครับ ครับ
ประมาณสักหกโมงเย็นทางห้างส่งข้อมูลมาลานจอดรถเต็มแล้วพารากอนทั้งพุธทั้งพฤหัสทั้งศุกร์เลยเสาร์ที่ผมไม่ได้มาทำงานก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
น่าจะหมดแล้วเนาะวันอาทิตย์วันสุดท้ายฮะ
น่าจะอย่างนั้นนะพี่ตั้มเพราะว่าถ้าถามว่าดูในเมืองอย่างพื้นที่ทางโซนเอ่อพระรามหนึ่งปทุมวันเฉลิมเผ่า
อ่า อือฮึ ครับ อือฮึ
อ่ารวมไปถึงทางราชประสงค์เองอันนี้ก็จะเป็นด้วยด้วยปริมาณรถถึงแม้วันหยุดก็หลายท่านอาจจะไม่ได้ออกต่างจังหวัดก็จะมีรถเยอะเข้าออกนะฮะ
อืม ครับ
ส่วนทางฝั่งของราชดำริเนี่ยที่มาจากราชประสงค์เองตรงออกไปทางประตูน้ำท้ายยังอยู่ตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
อ่า
ราชปรารภอันนี้ชุดเดิมเลยออกหมอเหลงท้ายยังอยู่ที่แยกประตูน้ำ
ครับ อือฮึ
นะครับเพชรบุรีเข้าออกระหว่างราชเทวีกับประตูน้ำก็ยังแน่นทั้งสองฝั่งส่วนเส้นทางพญาไทเองจากทางแยกพญาไทตอนนี้มีชะลอตัวออกไปทางแยกราชเทวีนะครับส่วนอีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับเขตดุสิตก็วันนี้ตั้งแต่เวลานี้จนถึงสามทุ่มเองเนี่ยก็ยังมีในส่วนของเป็นวัน
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
นวมิน
ครับ
ทรมหาราชนะครับก็ยังมีพี่น้องประชาชนที่เดินทางไปอยู่นะครับก็จะมีไปจนถึงช่วงเวลา
อือฮึ ครับ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะ
ครับ
ครับผม
เมื่อครู่ที่คุณภัคพลถามว่าอยู่อยุธยานะฮะจะมาเดอะมอลล์บางกะปิควรจะเดินเล่นก่อนไหมครับคือเขาจะวิ่งสายเอเชียมาต่อทางวงแหวนตะวันออกสายเก้า
ครับ ครับ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปเมื่อครู่นะครับคุณไกรวัฒน์พัทยาตอนนี้ตกตลอดทางเลยฮะระดับสองกำลังจะถึงบางสะเลนะฮะพาครอบครัวไปทานข้าวครับร้านอาหารปรีชาโฆษณาให้เขาด้วยนะฮะ
อืม ครับ
คุณสมจิตสวัสดีครับเขตวังทองหลางฝนตกแต่ไม่แรงมีเสียงฟ้าร้องขู่ๆมาฮึมฮัมฮึมฮัม
อืม แล้วก็ยังมีคุณอะไรเนี่ยคุณธริกาบอกว่าเพิ่งออกขอนแก่นค่ะมุ่งหน้ากทม
คุณธริกาอ่า อือหือ
แนะนำเส้นทางไหนดีคะ
โอ้โห <laughs> เออ
อืม เดี๋ยวนะ
สามสิบกิโลมิตรภาพนะครับพาดไปถึง เอ็ม หก
ครับ
สามสิบกิโลนะคุณธริกาอย่างน้อยตอนนี้นะก่อนหน้านี้ยี่สิบ
อืม
แล้วเขาก็เติมมาเป็นยี่สิบห้า
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เข้าไปสามสิบกิโลแล้ว
ขอนแก่น
มันก็มันก็คือถ้าเป็นเลี่ยงออกลพบุรี ก็
ก็จะดูก็จะอ้อมหน่อยนะ
แต่ คือมันเอางี้คือผมเคยใช้เส้นนี้อาจจะพูดตรงๆ
อืม
ทางหลักมันก็โอเคกว่า
ก็ยังไปได้ทีเนี้ยผมจะบอกยังไงดีล่ะก็คือถ้าออกจากขอนแก่นมาตอนเนี้ยไอ้ชุดชุดใหญ่ๆอ่ะคือเขาจะเทไปทาง เอ็ม หก ก็คือทางลงปากช่องไปแล้ว
อืม
ถ้าถามว่าเดินทางจากขอนแก่นออกมาก็ผมก็อาจจะค่อยๆคลายๆตัวจะมีปัญหาก็คือตรงช่วงเนี้ยชุดเดียวเลยแต่ว่าถ้าพ้นไปแล้วอ่ะโอเคนะ
เหนื่อยแทน
เข้าใจนะเข้าใจว่าช่วงเดินทางผมว่าไม่งั้นอาจจะช่วงระหว่างเดินทางอาจจะสอบถามเราเป็นระยะก็ได้ครับอืม
เนาะเออ อืม แล้วก็มีทีมเราเอ้ยน้องน้องแอดมินถ้าสะดวกลองโทรหาพี่อาร์มก็มีทีมเราเหมือนกันก็เพิ่งออกจากขอนแก่นเมื่อสักชั่วโมงสองชั่วโมงนี้เองไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงว่าก็ถ่ายภาพท้องฟ้ามาก่อน
ครับ
นะฮะเขาอยู่ขอนแก่น
ครับ
ก็เดินทางกลับมาเหมือนกันคุณจำรัดสวัสดีครับคุณสุริยาบางว่าหนักเลยครับหมายถึงฝนไหมใช่ไหมฮะ
อืม อืม
แล้วก็คุณธงชัยกทมพระเจ้าลงโทษอย่างหนักเลย <laughs> พระเจ้าลงโทษ
ครับ
คิดถึงอะไรนะป้าเลยนะฮะ พระเจ้าลงโทษเนี่ยจำชื่อไม่ได้ละ
ผมก็จำไม่ได้
เออ
นะฮะ
มาเดี๋ยวก่อนนะฮะ
อ่าได้ครับ
แป๊บหนึ่งอืมโอเคก็แค่คนขับแท็กซี่พี่ตั้มถามพี่จินนี่ได้งานอ๋อได้งานใหม่อย่างนะเมืองทองตกโอเคเอ่อแสดงว่าคุณตั้มอ่าตรวจสอบได้งั้นเดี๋ยวตรวจสอบเดอะมอลล์รามอินทราห้าหกสิบห้าหน่อย
อ่าฮะอะไรนะฮะขออีกที
คือช่วยดูหน่อยคือตัวมันเล็กอะพี่ก็อ่านยากมากแสดงว่าคุณตั้มนบ
โอ้ ครับ
ตรวจสอบได้งั้นอ่ะตรวจสอบได้งั้นงั้นช่วยตรวจสอบเดอะมอลล์งามวงวานก็จะไปรามอินทราหกสิบห้างามวงวานเข้าใช้รามอินทราต่อเออ
โอเค งามวงวานใช่ไหมครับจะไปรามอินทราหกสิบห้า
เดี๋ยวนี้เสียงอะไรเสียงฝนเหรอ
ใช่ครับเสียงท้องฟ้าครับน้องฟ้าได้ร้องออกมาเป็นเสียงหึมห่ำ
อ๋อ อ๋อโอเคเอาทีมเราขึ้นเครื่องกลับอ๋อ
อ่าโอเคเอ่อจากงามวงวานเดอะมอลล์งามวงวานนะครับจะไปเที่ยวรามอินทราหกสิบห้าเราวิ่งเอ่อถ้าผ่านพงเพชรมาแล้วแยกเกษตรเข้ามาโอเค
โอเค อืม ครับ อือ
แล้วคุณจะไปรามอินทราหกสิบห้า
ครับ
พอยหกสิบห้าจะอยู่แถวประมาณนวลจันทร์ก็โอเคนะวิ่งเกษตรนวมินทร์ออกมาก็ได้ครับมีชะลอตัวตรงแถวแถวแยกสุคนธสวัสดิ์นิดนึงซ้ายเลียบด่วนออกไปทางรามอินทราโอเคไม่มีปัญหา
ได้อยู่เนาะ ครับ อ่า
ส่วนถ้าคุณจะออกไปทางวงเวียนบางเขนเองก็ยังโอเคนะ
ครับ
ผมดูแล้วพหลโยธินเข้าวงเวียนบางเขนดีแล้วก็พหลไปทางมายลาบวัชรพลก็ยังเคลื่อนตัวได้นะครับไม่ได้มีปัญหาติดขัดอาจจะดูรถเยอะน้อยนึง
อืม อืม อ่อนนุชลาดกระบังด้านหน้าโรบินสัน
ครับ ครับ
ลาดกระบังน้ำท่วมวิ่งขวา
อ่าฮะ อ่า
นะคุณอโนไทยบอกให้วิ่งขวาไว้
ครับ
คุณเลนรงค์บอกตกแรงจริงครับลาดกระบังผมติดเป็นชั่วโมงเลย
ครับ
คุณภาสุขสวัสดีครับคุณศรีนินบอกว่าปีสองศูนย์หนึ่งหก สิบสามตุลาวันที่เราสูญเสียนะฮะพ่อในดวงใจของเรานะครับโอเคคุณผาสุขบอกผมกำลังจะไปอยู่พอดีกิ่งแก้วลาดกระบังลาสาร
ครับ ครับ อืม
ก็น้ำท่วมด้วยอย่างที่บอกไว้
ใช่ไหมฮะ
นวลจันทร์เริ่มหนักแล้วฮะก็แค่คนขับแท็กซี่ฝน
โอเค
คุณน้ำชาสวัสดีครับมารอรับลูกค้าหกโมงครึ่ง
ครับ
จากบางบ่อ
โอ้
วิ่งยาวมาห้วยขวางเลย
ครับ
เขาบอกจะมาทางไหนดี
จากไหนนะครับขออีกทีหนึ่ง
จากบางบ่อ
บางบ่อมาที่
ก็มีสองเส้นจะมาห้วยขวาง ก็คือใช้มอเตอร์เวย์เข้าได้ไหม
บางบ่อ
หรือจะ อ่ามันก็มีสองเส้นให้เลือกอ่ะหรือไม่ก็บางนานี่แหละ
เดี๋ยวนะขอดูแป๊บเดียวนะ
อืม ครับ
เอ่อบางบ่อมาที่ขออีกทีนะพี่ตั้ม
ห้วยขวาง
ห้วยขวาง
อ่า
โอ้บางบ่อห้วยขวางถ้าวิ่งบางนาบางนาตราดมาจะมีรถเยอะหน่อยก็คือช่วงประมาณเอ่อกมแปดกมเก้าถ้าผ่านตรงหน้าเมกะบางนามาได้เนี่ยก็โอเค
ครับ อืม มอเตอร์เวย์ล่ะ
มอเตอร์เวย์ตอนเนี้ยมันจะมีแน่นอยู่ชุดเดียวเลยครับถ้าเป็นนั่งขาเข้าก็คือตรงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมาทางต่างระดับทับช้าง
อืม ท้ายเท่าไหร่
เอ่อท้ายไม่เยอะประมาณถ้าเป็นด้านขาเข้าประมาณ สองถึงสาม กิโล
โอเคฮะ
แต่ถ้าพ้นมาแล้วตรงออกมาโอเค
มอเตอร์เวย์ล่ะครับก็ใช้วิ่งยาวพระรามเก้าห้วยขวางเลย
ได้
เนาะไม่ต้องไปอ้อม
โอเค เพราะว่าดูพระรามเก้าเข้ามายังดีนะพี่ตั้ม
อืม
คือขอให้พ้นจากช่วงที่ตั้มบอกไปอ่ะ
อืม
แล้วเข้ามาทางต่างระดับศรีรามวิ่งพระรามเก้าเข้ามาทางแยกรามคำแหงเคลื่อนตัวได้นะครับ
เขาจะออกตอนหกโมงครึ่ง
โอเคอยู่ได้ได้ได้นะฮะครับผม
อืม คุณผาสุขตลาด เอ ซี สายไหมตอนนี้บอกปล่อยๆ
ครับ
อ่าหลังจากตกหนักมาเป็นชั่วโมงตอนนี้เริ่มปล่อยๆแล้ว
ครับ อืม
หลวงแพ่งน้ำมีอ๋อหลวงถนนหลวงแพ่งเดี๋ยวก่อนทีมอันนี้คือเสียงเสียงฟ้าใช่ไหม
นี่นะครับ ใช่ครับเสียงฟ้า
ที่ โอ้โหเข้ามาในห้องเลยเลยเหรอ
คือ ใช่มันเป็นกระหึ่มแบบเอ่อคือให้รู้ว่าคือมาจริง
อืม เอ้ยไม่ได้มาหยอกนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะเออฮืมห้ามแต่ก็ตกแล้วเป็นชั่วโมงกันนะแถวเกษตรเสนา
ใช่ ก็คือ ใช่ ครับผม
หลวงแพ่งน้ำท่วมทุกเลนเลยคุณผู้ฟังดูคลิปตอนนี้บอกวันนี้ฟ้าแรงมากที่ศรีราชา
ครับ อืม
ที่บางพระนะครับเหตุก็ฝนตกนั่นแหละนะฝนฟ้าคะนองด้วย
ใช่ถูก
เอ่อคุณศรีนินเอ่อ
ครับผม
เอ่อดูดีมากมาใส่เสื้อสีเหลืองเสื้อสีเหลืองเราไม่ได้ทำขาย เราทำเป็นเสื้อทีม
ครับ อืม
นะไม่เราไม่มีเรามีเฉพาะสีกรมท่าสีน้ำเงินเข้ม
เนี่ยครับ
แล้วก็คุณพิชิตชัยเอกชัยบางบอนตกแล้วครับ
อืมครับผมเนี่ยน้องกิมานบอกว่าเพิ่มเติมกรณีที่เพลิงไหม้ที่ท่าพระอ่าบางพระขออภัยที่ชลบุรีเนี่ยแหละคือฟ้ามันลงแล้วหลังคามันเป็นแผ่นโฟมนะฮะแผ่นโฟมกันความร้อนจนไฟมันไหม้ลงมาเราเห็นภาพเนี่ยพี่ตั้มขึ้นที่ขึ้นอยู่เลยคือ
โอเค อืม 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 อือฮึ เหรอ อืม
ไหม้แบบแรงมาก
ไม่ได้เพราะว่าอะไรนะอีกที
มันเป็นใช่ครับฟ้าคะนอง
ฟ้าลงฟ้าลงเหรอ โอ้โห
แล้วฟ้ามันปุ๊บฟ้าลงปุ๊บเสร็จนะฮะหลังคาแล้วมันเป็นหลังคาแผ่นโฟมนะฮะแผ่นโฟมกันความร้อน
โอ้โห โอ้โห อันนี้มันตอนไหนเนี่ย
ตอนบ่าย
มันช่วงบ่ายเหรอ
ช่วงบ่าย
ฟ้าผ่า
อ่า
สิบสามสามศูนย์
ครับ
เหรอ
ใช่
แล้วมีใครเป็นอะไรไหม
เออเบื้องต้นเห็นบอกว่าโรงงานหยุดใช่ไหมแล้วก็
อืมอืม
โอเคคือคือโชคดีว่าไม่ไม่มีใครทำงาน
แต่เขาไม่ไม่มีสายล้อฟงล้อฟ้าเหรอ
อันนี้เดี๋ยวต้องให้ไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะพี่ตั้มเพราะว่าเพราะว่ามันเป็น
เออเนาะ เนาะ บอกใน
มันเป็นรายละเอียดค่อนข้างลึกนะ
บอกโชคดีที่แบบวันนี้เป็นวันหยุดด้วย
จริงจริงใช่ครับพี่ตั้มแล้วก็เดี๋ยวคงติดตามอีกทีก็คือเดี๋ยวกรณีตรงเพลิงไหม้ตรงเอ่อโกดังตรงเทพกุญชรสี่สิบสี่อันนี้เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเดี๋ยวคืบหน้ากันอีกทีด้วยนะครับ
โอ้ อ่าฮะ คุณ บี ที เอ่ออิ่มสิกรุงเทพมองไปดำปี <laughs> ไม่ก็บอกว่าอิ่มสิคือคงพูดอ่ะแล้วมันพิมพ์ไปอีกคำหนึ่งไง
อ๋อฟ้าเต็มครับ อ่าอ่า
เราก็เลยอ่านไม่ออกอ่านออกแต่ไปอีกคำหนึ่ง
อ่าฮะ
คุณพี่แมนบอกว่าทางสายอีสานถ้าวิ่งสามศูนย์สี่มาจะดีกว่าไหมครับ
สามศูนย์สี่
นะครับรอบที่แล้ววันแม่ฮะมาจากบุรีรัมย์ใช้เวลาหกชั่วโมงนิดๆถึงกรุงเทพแล้วอ่าแล้วก็คุณอ่าการชนะคุณการชนะ
อืม ครับ
รัชดาดินแดงพระรามเก้าฟ้าร้องเป็นระยะระยะครึ้มๆตกปล่อยๆยังไม่หนัก
ครับ
ลำลูกกาเริ่มแล้วจากคุณบีที
โอ้ครับผม
คุณภัคพลพี่ๆครับวันนี้ผมดูแม่น้ำเจ้าพระยาที่วัดโชคเอาวัดชัยวัฒนารามบอกน้ำสูงกว่าว่าน้ำสูงกว่าวัดแล้ว
อ่า ครับ
แล้วก็คุณภัคพลเอามาต่อบอกว่าไหลเข้ากรุงเทพแรงมาก
อืม
คุณมนัสตอนนี้แพร่แพร่กษา
แพร่กษาใหม่
คือ
ไร้ฝน
เฉยเฉย
อืม
ฝนตกเออฝนฝั่งทนตกไหมจากคุณคนทำกันคนทำกันใช่ไหมเออ มีบ้างฮะยังยังไม่ได้ทั้งหมดนะฮะแต่ฝั่งพระนครเออแต่ฝั่งพระนครนี่ดูเหมือนจะจะคลุมกันทั้งหมดแล้วปล่อยๆบ้างหนักๆบ้าง
ฝั่งทน ฝั่งทนมี หลักๆฝั่งธนเนี่ยใช่คือตลิ่งชัน
มีไหม นี่
บางแค
คุณพิชิตชัยก็บอกว่าเนี่ยเอกชัยบางบอนตกแล้วที่เราเรียนให้ทราบไปเมื่อครู่
บางกอกน้อย อ่าใช่
ฟ้าร้องดังมากเลยคุณมดใช่คุณวสันต์สวัสดีทักทายกัน
ครับ อืม
อ่าฝั่งธนก็มีเป็นบางจุดแล้วที่ตกลงมาเนาะ
มีมีใช่ครับพี่ตั้มครับผม
โอเคเอามาเก็บข้อมูลหน่อยครับตั้มครับ
อ่าก็เดี๋ยวไล่ดูกันหน่อยฮะเรื่องของการเดินทางนะฮะนอกจากพื้นที่ในเมืองเมื่อกี้เราอัปเดตแล้วดูทางกรุงเทพใต้หน่อยก็
อือฮึ ครับ
เอ่อวันนี้โอเคหน่อยพระรามสี่เข้าออกแยกวิทยุอาจจะมีชะลอตัวเล็กน้อยตามจังหวะสัญญาณไฟบริเวณรอบศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เองวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันในส่งของงานมหกรรมหนังสือแห่งชาตินะครับก็ดูแล้วโอเคครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องของรถติดขัดนะครับแล้วก็ทางฝั่งโซนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตอนนี้ถ้ามีปัญหาก็คงจะเป็นสะพานพระปกเกล้า
อ๋อ อืมอืม ครับ ครับ อืม
ลงไปทางแยกบ้านแขกตรงนี้ท้ายยังสะสมอยู่เหนือแม่น้ำเจ้าพระยา
อือฮึ
สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเข้าออกดีครับแล้วก็โซนปิ่นเกล้าเนี่ยมันจะมีด้านถนนบรม
ครับ
เข้าออกตรงหน้าห้างตรงเนี้ยมีชะลอตัวอยู่นะครับแต่ว่าถ้าฝั่งขาออกพ้นจากช่วงหน้าห้างออกไปขนส่งสายใต้โอเคไม่มีปัญหาส่วนโซนสะพานพระรามเจ็ดเอง
อือฮึ ครับ อืม
ดีครับมียกเว้นตรงแยกประชานุกูลเข้าออกมีชะลอตัวสองฝั่งครับผม
มิตรภาพแถวกลางดงมาหนักอีกแล้วชนกันห้าคันขวางขวางทุกเลน
อ๋อ ครับ
เมื่อห้านาทีที่แล้วเส้นมิตรภาพนะฮะมุ่งหน้าเข้าไปที่โคราชช่วงกลางดงอุบัติเหตุอันนี้คือฝั่งไหนฝั่งจะไปโคราชไม่ได้ฝั่งมาสระบุรีใช่ไหม
อืม ครับ ช่วงกลางดงอ่าใช่ต้องเป็นฝั่งขาออก
เออใช่ไหมฝั่งจะออกไปใช่ไหมอ่าก็ยัง
ใช่ชนกันห้าคันด้วยกันนะฮะ
เออแต่ประเด็นคือขวางทุกเลนไง
ก็
แต่คือฝั่งจะไปโคราชนะคุณผู้ฟัง
อืม
แล้วก็คุณดินดามพหลโยธินแถว
ครับ
บี ที เอส อารี แท็กซี่ชนกับรถเมล์
โอ้
พหลโยธินขาออกแถว บี ที เอส อารี ฝั่งจากอนุสาวรีย์ชัยจะไปสะพานควาย
ครับ ครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่แล้ว เอ็ม หก ลงปากช่องหนองสาหร่ายถนนมิตรภาพถึงร้านครูต้อบอกเต็มพื้นที่สำหรับรถเคลื่อนตัวได้ช้าสลับหยุดนิ่งตรวจสอบหัวแถวท้ายแถวหัวแถวอยู่ร้านครูต้อมวกเหล็ก
อืม ครับ อืมอืม
ท้ายไปอยู่ เอ็ม หก
ก็
เอ็ม หก สามสิบกิโล สี่สิบหกกิโลไม่ใช่
สี่สิบหกกิโลเมตรไปแล้วนะครับก็
สี่สิบหกกิโลเมตรไปแล้ว
เมื่อกี้ที่มีมีผู้ชมท่านหนึ่งที่ถามเอาบอกว่าสามศูนย์สี่ดีกว่าไหมเมื่อกี้นะบอกว่าเฟิร์มโอเคกว่าใช่ใช่จริงๆสามศูนย์สี่จาก
อืม อืมอืมอืม เดี๋ยวเหรอเหรอสามศูนย์สี่ดีกว่า โอ้โห
เอ่อปักธงชัยใช่ไหมฮะลงมาทางกบินทร์บุรีโอเค
โถ่ครับ
ไม่มีปัญหา
สี่สิบหกกิโลไปแล้ว
ใช่ อ่ะ
ว้าวคือชั่วโมงที่แล้วเมื่อตอนสี่โมงยี่สิบกิโลว่าโอ้ยยี่สิบกิโลเลยเหรอ
ครับ ยี่สิบว่าเยอะแล้ว
ผ่านไปแป๊บเดียวยี่สิบห้า
คูณสองไปเลย
อีกแป๊บเดียวบอกสามสิบ
อ่าฮะ
เมื่อตอนห้าโมงเย็นอันนี้จะหกโมงล่อไปสี่สิบหกแล้ว
ครับ ก็ยังอยู่ตรงลำตะคองนะฮะ
โอ้โห
ยังแน่นอยู่
อือฮึ
หัวแถวก็คือตรงช่วงรอยต่อ
ครับ
กลางดงมวกเหล็กเข้าไปอันนี้แหละแล้วท้ายก็อยู่ตรงลำตะคองเลยครับ
อ่า อ่าใช่ตอนนี้
ใช่พี่น้ำ โอ้
แค่ไล่ตกลงแรงแบบตกลงแรงฟ้าร้องดังมากเศร้าเลย
ครับ ครับผม
นะจากคุณออฟคุณอรนุช
อ่าฮะ ครับ
อ่าหมดแล้วเนาะเวลาได้มาประมาณนี้นะส่งภาพใต้ด่วนไปให้แล้วครับงามวงวานจากคุณศรีนิน
ประมาณนี้ ใช่ ครับ
คุณปาบอก Dream World คุณปานบอก Dream World ฝนตก
อืม
คนรอรถแท็กซี่เยอะเลยครับโอเคสวนสนุกนี่สวนสนุกอ่ะพี่ๆโชเฟอร์อยู่ใกล้เชิญได้
โอ้ ครับ ครับ
นะครับแถว
อ่ะ
Dream World อ่า
ใช่ครบถ้วน
อ่ะโอเคไปแล้วคุณผู้ฟังขอบคุณมากเดินทาง
นะครับ โอเค ครับ
ต้องต้อง มันติดมากๆต้องกระตุ้นตัวเองนะ
ใช่
ไม่งั้นมันง่วงมันหลับมานะ
จริง
เนาะแล้ว
ถูกต้อง
แล้วฟ้ามืดแล้ว
อืม
ฝนตกพรำๆโอ้โหคุณพระเออ
เพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางไว้ด้วยนะครับใช่
เออโอเคครับพรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro เจาะจุดแจม